กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ลงพื้นที่ตำบลแม่ปะ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ภายใต้โครงการพม.โมบายปันสุขสู่ชุมชนและพม.ปันสุข ตู้ปันสุขกับตู้รับทุกข์ค่ะ
ที่บริเวณตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนางสลิสา พิรมรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ได้เดินทางไปมอบสิ่งของ อุปโภค บริโภค และเยี่ยมให้กำลังใจ แก่นางศรีชัยชนะ และนายบุญเลิศ หมูโพ ต่อจากนั้นได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์ เชียนทานรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทย คณะกรรมการกิ่งกาชาด เจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชน กลุ่มเป้าหมายของพม.คือเด็กผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 14 ราย เพื่อช่วยเหลือเยียวยา และบรรเทาความเดือดร้อนให้คลี่คลายจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19